สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนนะคะ วิธีการเพิ่มลดวงเงินนะคะ ของเงินออมฝากประจำนะคะ ก็ไปที่แอป SOL Global นะคะ แล้วก็ไปหน้าแรกนะคะ กดตรงขวามุมขวามือบนสามขีดนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นค้นหาโอนเงินนะคะ แล้วก็โอนเงินอัตโนมัติค่ะ เงินทั้งหมดนะคะ จาก หนึ่งแสน วอนนะคะ แล้วก็เราจะเปลี่ยนนี้นะคะอ่าแล้วก็ที่เรามีข้อมูลอยู่นะคะ ตรงนี้เราก็กดตรงลูกศรนะคะ ลงมานะคะ ดูรายละเอียดนะคะ ว่าอันนี้หักฝากประจำนะคะ ทุกเดือนนะคะ วันทุกเดือนนะคะ วันที่ สิบห้า นะคะ ระยะเวลาการโอนนะคะ ก็คือตั้งแต่วันที่ สิบห้า เดือนมีนานะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบห้า นะคะ เดือนหนึ่ง ปี สองพันสามสิบ นะคะ ก็อีก สิบ ปีนะคะ อันนี้เราจะไปกดแก้ไขการเปลี่ยนแปลงกันนะคะ ตรงนี้นะคะจาก หนึ่งแสน วอนนะคะ เราก็จะเปลี่ยนนะคะ เป็นวอนจาก หนึ่งแสน เปลี่ยนเป็น สองแสน วอนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ทุกวันที่นะคะ ก็ถ้าสมมติว่าใครนะคะ สะดวกเป็นแบบให้หักทุกวันนะคะ ก็สามารถเลือกทุกวันได้นะคะ หรือหักทุกสัปดาห์นะคะ อันนี้ก็ขวามือนะคะ ก็จะมีตั้งแต่วันจันทร์นะคะ จันทร์อังคารถึงวันศุกร์นะคะ อังคารถึงศุกร์นะคะ แล้วก็ทุกเดือนนะคะ ทุกเดือนเราก็ใส่วันที่ได้เลยนะคะ ว่าวันที่เท่าไหร่ที่เราสะดวกนะคะ ให้นับจากเงินเดือนที่ออกนะคะ ระบบไปอีกห้าวันนะคะ เพราะเผื่อขาดนะคะ เผื่อติดเสาร์อาทิตย์นะคะ แล้วก็ทุกสองเดือนนะคะ สามเดือน อันนี้ก็ตามสะดวกได้เลยนะคะ เดี๋ยวอันนี้เป็นทุกเดือนนะคะ วันที่ วันที่สิบสี่นะคะ ก็เราก็กดปิดนะคะ ตรงนี้เราแก้ไขวันที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ยอดเงินนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ในกรณีถ้าสมมติว่าเป็นโอนติดวันหยุดนะคะ ตรงนี้นะคะ จะให้เราเขียนว่าวันถัดไปเราก็หักเงิน หรือว่าตลอดวันก็คือวันนั้นนะคะ ถึงแม้จะเป็นวันหยุดก็ให้หัก หรือว่าจะเป็นถ้าสมมติว่าวันติดวันหยุดวันเสาร์ วันที่สิบสี่นะคะ เป็นวันเสาร์หรืออาทิตย์นะคะ มันก็จะไปหักวันที่สิบห้านะคะ อันนี้ก็จะเลือกวันถัดไปนะคะ แล้วก็ระยะเวลานะคะ ที่จะต้องการให้หักนะคะ ทีนี้ก็วันที่สิบห้านี้ก็เลยมาแล้วนะคะ เราก็จะให้หัก คือเดือนหน้าต้นไปเราก็เลือกนะคะ เป็นของเดือนหน้า สองพันยี่สิบเอ็ดนะคะ เดือนสี่ เสร็จแล้วกด confirm ยืนยันนะคะ แล้วก็เลือกวันที่ได้เลยนะคะ ว่าจะให้หักที่วันที่เท่าไหร่นะคะ ตอนนี้ก็เป็นของ สิบสี่ เดือนหน้านะคะ ก็คือเริ่มนะคะ แล้วก็ถ้าใครนะคะต้องการเปลี่ยนนะคะ ตรงระยะเวลาตรงนี้นะคะ ของที่ เอ่อ ขอบเขตนะคะ ก็สามารถเลือกได้นะคะ ว่านี้จะให้หมดวันที่เท่าไหร่นะคะ ก็เสร็จแล้วกดยืนยันนะคะ เสร็จแล้วก็จะขึ้นมานะคะ ตรงนี้นะคะ รายการการเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็ยอดเงินที่เรามีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็คือจาก หนึ่งแสน เป็น สองแสน นะคะ แล้วก็รอบการโอนนะคะ ก็ให้หักทุกเดือนนะคะ ทุกวันที่ สิบสี่ นะคะ แล้วก็ระยะเวลาในการโอนนะคะ ก็คือตั้งแต่เดือนหน้าเป็นต้นไปนะคะ วันที่ สิบสี่ เดือนหน้าเป็นต้นไปนะคะ เสร็จแล้วกดยืนยันค่ะ ต่อมานะคะ ก็ใส่รหัสบัตร เอ ที เอ็ม นะคะ สี่หลักนะคะของเรา
A few moments later.
เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็คือการเปลี่ยนแปลงการโอนอัตโนมัติเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ เราก็ดูข้อมูลได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็กด ล็อกอิน ด้านล่างนะคะ แล้วตัวนี้ก็จะให้สามารถเช็คได้นะคะ วันที่เราเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ย อันนี้ยอดเงินก็ สองแสน นะคะ เรากดดูรายละเอียดข้างล่างนะคะ ระยะเวลาการโอนนะคะ ก็คือตั้งแต่วันที่ สี่ เดือนหน้าเป็นต้นไปนะคะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ บันทึกการโอนอัตโนมัตินะคะ ข้างล่าง เรากดยอมรับทั้งหมดนะคะ เรากดยืนยัน เสร็จแล้วตรงนี้นะคะ ก็เราสามารถออกได้เลยนะคะ กดที่เป็นสามขีดนะคะ ก็จะเข้ามาที่หน้าเรานะคะ หน้ารายละเอียดนะคะ ก็ถ้าใครมีคำถามตรงไหนนะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ call center นะคะ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด แปดสามแปดศูนย์ กดหก เจ้าหน้าที่คนไทย หรือว่า เอ่อ โทรมาที่นะคะ ศูนย์สอง สองหนึ่งห้าหนึ่ง สองแปดหกหก นะคะ หรือว่า เอ่อ สอบถามมาที่เพจนะคะ ธนาคารชินฮันนะคะ ธนาคารชินฮันไทยนะคะ ขีดชินฮัน for Thailand นะคะ หรือว่าชินฮัน for Thailand นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ Subscribe นะคะ ของช่อง YouTube นะคะ มีตังนะคะ by ชินฮัน แบงค์ไทยแลนด์ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ